โต๊ะสะอาดแล้ว
ชื่อจิตรานามวาสาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนย ตอนนี้อายุ 28 ปี มาจากจังหวัดอุดรค่ะ ไปที่โอกินาวาค่ะ เป็นเกี่ยวกับพวกทำความสะอาดในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนหน้านี้เป็นพนักงานแบงค์ค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่าทำงานแบงค์มันอิ่มตัว เราได้เรียนรู้กับระบบงานอะไรจนอิ่มตัวแล้วในระยะหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันอยู่ในสังคมที่แบบว่าโอเคดีมากในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยพอมันเกิดจุดหนึ่งมันรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ มันมีความกดดันเยอะ มันหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยหาข้อมูลเลยว่าจะทำยังไงให้เราออกจาก safe zone ที่เราคิดว่ามันดี มันสังคมดี มันมีอะไรที่ดีๆอะไรเงี้ย ก็เลย
อืม
ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูก็เจอบริษัท ก็เลยอยากลองเข้ามาปรึกษาว่าโอเคมีงานอะไรบ้าง ที่จะทำให้เราแบบว่า ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นโควิดหรือเปล่าไม่รู้รุ่นนี้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรากำลังเข้าไปเรียนได้ประมาณ2เดือน เขาก็สั่งปิด แล้วเราก็กลับมาเรียนที่บ้าน แล้วมันกลับกลายเป็นว่าเราไม่มีกำหนด ตอนนั้นเราก็กังวลว่าเอ๊ะบริษัทจะลอยแพเราไหม โรงเรียนเขาจะดูแลเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ กลับกันโดยที่โรงเรียนจัดคลาสออนไลน์ขึ้น มีการดูแลตลอดเวลาจันทร์ถึงเสาร์ มีการเหมือนเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนเลยค่ะ แค่จากที่โรงเรียนมาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเอ้ยเราไม่ได้ขาดช่วงในการเรียนภาษาแถมยังต้องเรียนเยอะมากขึ้น ช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้ความรู้แบบโอเคขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณที่ไม่ปล่อยเราทิ้ง <laughs> เพราะว่ารอเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกกังวลด้วย แต่ว่าอีกอย่างนึงก็คือเรารอนานแล้วเราก็เตรียมความพร้อมอะไรในระดับหนึ่งได้ก็โอเค คิดว่าต้องไปลุยต่อ อยากไปดูสถานที่อะไรที่มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ อย่างเราไปโอกินาวาก็อยากไปดูทะเลบ้านเขา ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆประมาณนี้ค่ะ ก็มีบ้างค่ะ แต่ตอนนี้เรามีไลน์มีโซเชียล มีทุกอย่างที่เรา connection กันโดยที่แบบเหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลาได้ ก็หายกังวลในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเก็บตังค์กะจะแบบ คือถามว่าที่ไทยมันโอเคไหม มันโอเคเงินเดือน หน้าที่การงาน แต่ถามว่าไปญี่ปุ่น3ปีเรามีกำหนดตายตัวว่าเราไป3ปีนะ เราเก็บตังค์ได้เท่านี้นะ ตามเป้าหมายเรานะ แต่ถ้าเราอยู่ไทยเหมือนเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่รู้จะเกษียณหรือลาออกตอนไหนอะไรเงี้ย พอเรามีเป้าหมายชัดเจน เราก็จะได้ตั้งเป้าหมายเรา แล้วก็ทำให้ถึงเป้าหมาย ในอนาคตล่ะค่ะ
ได้
<laughs> ถ้ารวยแล้วก็ยังไม่ต่อ <laughs> แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็ค่อยว่ากัน สำหรับคนที่รอบินก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ แล้วก็จำคำศัพท์ให้เยอะๆ แล้วก็คนที่สนใจหรืออะไรเงี้ย ลองออกจาก safe zone ที่ตัวเองคิดว่าโอเค ฉันอยู่ตรงนี้ฉันได้เงินเดือนเท่านี้ฉันปลอดภัย แต่ถ้าเรามาเจอสิ่งอื่นเราได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่เราไม่เคยได้เจอ อย่างเงี้ยมันน่าสนุกกว่าค่ะ รักนะตัวเอง
อ่า
<laughs> รักที่โอเคตัดสินใจทำอะไรที่บ้าบิ่นนิดนึง <laughs> ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้